สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาพี่น้องมารับพลังบวก สวัสดีทุกคนครับ พาพี่น้อง เอาอีหยัง มันคือ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อุ้ย ข้าวงามอีหลี ข้าวสวยจริง ค่อยอัน เบิ่งติล่ะ ทุ่งนาเรา สวยงามมาก โอ้โห ข้าวสวยจริงค่ะนะ ข้าวงาม ข้าวงามแฮงปีนี้พี่น้อง เบิ่งแต่ข้าวบ่ต้องเบิ่งหญ้า ถ้าเบิ่งหญ้าก็หญ้าหลาย ถ้าเบิ่งข้าวก็ข้าวงาม ผสมผสาน รถไฟบ่ ไฟเถิงอยู่ไสวะ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้อง ทุ่งนา ทุ่งนาข่อยบรรยากาศดีอีหลี พาพี่น้องมา วันหยุด วันหยุด มาเติมพลัง เติมสูดอากาศให้มันเต็มปอดพี่น้อง แล้วก็กลับไปสู้งานต่อนะคะทุกคน เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย ตะเว็นกำลังสิลับขอบฟ้า เป็นได งามบ่ สุดยอดมากนะคะทุกคน เบิ่งติล่ะ สุดยอดนะคะ สุดยอดเลย อันนี้ทุ่งนานะคะ นาข่อยฮอดไส ฮอดไส ฮอดพี้ ไป เหนื่อยก็แค่กลับบ้านนะคะ เหนื่อยกับงานก็แค่กลับบ้านมาพักผ่อนเติมพลังนะคะทุกคน ไม่มีอะไรมากค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวน เบิ่งข้าวติล่ะ งามบ่ งามอีหลีเด้ ข้าวโคตรงามเลย สวยจริงนะคะทุกคน สวยจริง สวยจริง พาทุกคนมาเที่ยวทุ่งนา ทุ่งนาข่อยอีหลีพี่น้อง เป็นตาอยู่คือหยังนี่ เบิ่งติล่ะ มีฮอดน้ำนะคะทุกคน สวยจริง เบิ่งติล่ะ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน บรรยากาศดี บรรยากาศดี สมัยตะกี้มาโดดเล่นน้ำอยู่นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย มาเล่นน้ำอยู่นี่แหล้วสมัยตะกี้ นี่ นี่ไง คุณ สวยจริงนะคะ สวยจริง บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีแฮงพี่น้องมึง แต่ก่อนนี่ข่อยมานี่แหละ มาเล่นน้ำอยู่นี่แล้วนี่ โดดน้ำตามๆ อยู่นำมื้อนี่แล้วนี่ แต่ซุมื้อนี้ด้วยภาระหน้าที่การงาน บ่ค่อยได้มาเบิ่งมาหยัง พาทุกคนมาเบิ่งกัน มาเบิ่งสวน ปลูกบักแตง ปลูกบักถั่วพร้อมเด้ ข้าวอีหยังคืองามเด้อพี่น้องดู ข้าวสวยจริงค่ะทุกคน สวยมาก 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 บรรยากาศดีนะคะ บักแตงก็มี เบิ่งบักแตง บักแตง บักแตงอันลุงกับป้าปลูกไว้ เบิ่งมื้อนี้ข่อยสิมาขออนุญาตกิน เพราะว่าอันมันปลอดสาร เดี๋ยวเด้อ ไปหาหมากแตงกัน ใส่ละหน่วยเมื่อกี้นี่ กินได้เลยเด้ อุ้ย หน่วยบักอย่างใหญ่ บ่อยากได้หน่วยใหญ่ อยากได้หน่วยขอลอกแค่เนี้ย มาทุกคน เดี๋ยวข่อยหาบักแตงกัน อันนี้คือเก็บขายไปหลายแล้วเด้นี่ ข่อยบ่ได้มาลัก <laughs> ข่อยสิซิมให้เจ้าเบิ่งนะคะทุกคน ยายพิง ขอซิมหน่อยเด้อ หมากหนึ่ง กิน อร่อย อร่อยมาก หมากแตง เพื่อมึง ไม่ใช่บรรยากาศ ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้ว ขอให้ทุกคนสู้นะคะ สู้ไปกับงาน ถ้าเหนื่อยก็แค่มาพักที่บ้านเรานะคะ สู้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว